นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาประยุกต์นะครับการใช้ไฟหน้านะครับไฟต่ำไฟสูง ให้คุ้มค่าที่สุดจนหยดสุดท้ายนะครับคุ้มค่าอย่างไรคืออธิบายอย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ยนะครับไฟหน้าเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่สองไส้คือไฟต่ำกับไฟสูง ในการใช้งานตามปกติเนี่ยนะครับเราจะใช้ไฟต่ำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยนะครับไส้ไฟต่ำเนี่ยมันจะขาดก่อน เมื่อไส้ไฟต่ำมันขาดปั๊บจริงๆแล้วคือเราต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แต่ที่นี่ประเทศไทยนะครับผู้ใช้รถบางท่านก็ไม่ยอมเปลี่ยน นะท่านก็แค่ผลักสวิตช์ไปที่ตำแหน่งไฮคือไฟสูง เสร็จแล้วพอเวลาไปขับรถกลางคืนเนี่ยลำแสงไฟสูงจากรถของท่านเนี่ยมันจะไปแยงตาผู้ขับขี่ที่เขาขับรถสวนทางมานะบางทีท่านอาจจะได้รับแจกกล้วยนะครับเจอเขาด่าแม่แต่บางทีเราไม่ได้ยินหรอกนะครับเพราะว่าแสงเนี่ยไปแยงตาเขาตามันจะผ้ามัวนะครับมองเห็นทางลำบาก เพราะนั้นคลิปเนี้ยผมก็จะเลยมานำเสนอให้ท่านนะครับว่าทำอย่างไรเราจะใช้ไฟสูง โดยที่ลำแสงเนี่ยไม่ไปแยงสายตาผู้ที่ขับขี่สวนทางมา อ่าเดี๋ยวเราดูในรถเดิมๆก่อนนะครับอ่าคันนี้ ท่านไปหาที่จอดนะครับที่จอดแล้วท่านก็จำไว้ด้วยนะท่านจอดตรงจุดไหนอย่างไรนะครับอ่าอันนี้ผมก็กำหนดจุดจอดของผมมาละแล้วผมก็จะหันหน้ารถไปหากำแพงอาคารเรียนนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บให้เปิดไฟหน้าเป็นไส้ไฟต่ำแล้วท่านไปดูว่าลำแสงไฟต่ำเนี่ยจุดสูงสุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนให้ท่านไปทำ mark นี่นะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะรถคันนี้ของผมเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเปิดไฟต่ำนะครับจุดสูงสุดของไฟต่ำจะอยู่ตรงนี้ตรงขีด low นี่นะครับ นะฮะ ทีนี้พอเวลาไส้ไฟต่ำมันขาด เราก็จะใช้ไฟสูงแทนลำแสงมันจะขึ้นไปข้างบน พอลำแสงมันขึ้นไปข้างบนทีนี้แหละครับมันจะไปแยงตาชาวบ้านเขา อ่าเดี๋ยวท่านจะผมจะสตาร์ทเครื่องให้ท่านเห็นนะท่านจะได้เข้าใจได้ง่าย นะครับ อ่าอาจจะภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยนะครับผมติดเครื่องนะครับ นี่นะ ตอนนี้คือติดเครื่องแล้วเป็นไฟต่ำลำแสงไฟต่ำฮะไฟสูงเห็นไหมครับมันขึ้นไปนี่นะครับแล้วมันจะไปแยงตาชาวบ้านเขาเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งนี่คือจุดสูงสุดของไฟต่ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทำอย่างไรนะครับนะ ผมจะทำ mark ครับ ทำ mark ที่น็อตตัวปรับตั้งไฟหน้า นะครับกับตัวหน้ากากตรงนี้นะครับท่านจะใช้ปากกาเคมีใช้ลวดใช้อะไรขูดเป็นรอยยังไงก็ได้อันนี้เรื่องของท่าน นี่คือเดิมๆจากโรงงานนะครับตำแหน่งไฟต่ำคืออยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ผมถอดจาก Yamaha Spark คันหนึ่งมาให้ดูนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ ทีนี้ผมว่ากลับมาที่คันนี้นะครับสมมติว่ารถคันนี้ ไส้ไฟหน้าไฟต่ำมันขาด นะฮะแล้วเกิดผมเนี่ยขี้เหนียวผมไม่อยากจะเปลี่ยนหลอดใหม่ผมจะใช้ไฟสูงต่อ นะแล้วก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยมาด่าแม่วิธีการก็ไม่ยากเลยครับ นะ ให้เราไปที่ตรงตัวปรับตั้งไฟหน้า นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในกรณี Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ของผมเนี่ยคือน็อตเบอร์สิบเราก็ใช้ประแจใช้เครื่องมือเนี่ยคลายน็อตเบอร์สิบ นะครับเมื่อคลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะให้ไฟสูงเนี่ยมันมีลำแสงเท่ากับไฟต่ำคือเราจะต้องผลักโคมนี้เข้าไป อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตอนนี้ผมคลายไว้หลวมพอประมาณละ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูใหม่นะครับ นี่คือไฟต่ำนะครับแต่สมมุติว่าไฟต่ำมันขาดท่านจะต้องเปิดเป็นไฟสูง ฮะแยงตาเขาแน่นอนเลยครับทีนี้เมื่อท่านคลายน็อตตัวปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ขยับโคมไฟครับ อ่าผมอาจจะคลายไว้น้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่านะครับ คลายน็อตนะครับแล้วท่านก็มาขยับโคมไฟนะครับ นะให้จุดที่มันเป็น จุดสูงสุดของไฟสูงเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะให้มันไปอยู่เท่ากับ จุดสูงสุดของไฟต่ำเมื่อสักครู่ที่เราทำ mark เอาไว้ นะครับมันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงนะครับเท่านี้มันก็ไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขาแล้วนะครับ เมื่อมันได้ตรงตามตำแหน่งที่ท่านต้องการแล้วนะครับท่านก็จัดการล็อก นะล็อกน็อตตัวปรับตั้ง นะครับ ล็อกน็อตตัวปรับตั้ง เมื่อท่านล็อกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้ท่านมาทำ mark นะครับมาทำ mark ที่ตรงตัวปรับตั้งไฟหน้าอีกครั้งหนึ่ง ว่าถ้าในกรณีหลอดไฟไส้ไฟต่ำมันขาดแล้วจะใช้ไฟสูงแทนเนี่ยท่านก็แค่คลายน็อตแล้วท่านก็ขยับโคมไปตาม mark ที่ท่านทำเอาไว้ นะอย่างคันนี้ของผมเนี่ย นะครับผมก็ทำไว้แล้วนะครับจุดที่เป็นไฟต่ำและจุดที่ขยับให้ไฟต่ำเนี่ยมาโทษนะฮะจุดที่ขยับจากไฟสูงเนี่ยให้ไปใช้ เป็นแทนไส้ไฟต่ำ นะ ลองทำดูนะครับแต่ผมจะบอกนิดนึงก่อนนะครับว่า ในกรณีที่รถของท่านต้องไปตลอนะครับ แล้วบางตลอเนี่ยนะครับถ้าไฟหน้าของท่านเนี่ยติดไม่ครบทั้งไฟต่ำและไฟสูงเนี่ยบางตลอเนี่ยเขาไม่ให้ผ่านนะครับอันนั้นท่านต้องมาแก้ไข ที่ผมนำเสนอให้เนี่ยสำหรับผู้ที่แบบว่าอยากจะเซฟตังค์นะครับยังไม่ครบกำหนดต้องไปตลอนะครับ นะท่านก็ทำตามอย่างที่ผมว่านะครับใช้ไส้ไฟสูงที่เหลืออยู่ โดยไม่ให้ลำแสงไฟสูงเนี่ย ไปแยงตาผู้ที่ขับขี่สวนทางมา และเมื่อท่านใช้ต่อไปจนกระทั่งไส้ไฟสูงมันขาดณเวลานั้นคือท่านต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ ถ้าท่านทำ mark เอาไว้แล้วอย่างที่ผมทำให้ดูอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง ไปปรับตั้งกับกำแพงนะครับท่านก็คลายน็อตล็อกตัวเนี้ยนะครับแล้วท่านก็ขยับเลยนะครับ นะผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับท่านคงนำไปปรับใช้ได้นะครับ ไปปรับตั้งให้รถลูกค้าได้ เพราะว่าขับรถออกต่างจังหวัดเวลากลางคืนเนี่ยจะเจอรถที่ขับสวนทางมาเนี่ยนะครับเปิดไฟสูงแยงใส่หน้านะครับ นะอันตรายนะครับ นั้น ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ